สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย ก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ไม่อัดก้อนวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบหก สตางค์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท หกสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท เก้า แปดสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสาม บาท สามสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หกสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น เก้า สามสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ